อืม งวดนี้บ่ฝันว่าจั่งใดพ่อนาคมาว่าจั่งใด
ฮะ
ฝันเห็นนาคเพิ่นมาเว้ามาคุยนำบ่หรือจั่งใดค่ะ
บ่มันมันก็บ่ได้มาคุยมานั้นมันเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิมาอยู่วัดเพิ่นก็มาเข้าความฝัน
โอ้เพิ่นสิมาอยู่วัดเพิ่นมาเข้าความฝัน
แม่น
อืม
ตะกี้ว่างอาจารย์แอเพิ่นอยู่วัดลุ่มหั่น
อืม
เพิ่นไปเฮ็ดกุดกวมอันอ้างเพิ่นเด้
โอ
เอ้อ
แล้วมาเข้าลิมิต
อา
เข้าลิมิตมาหายังไงแกล้งหัวเรื่องหลัง
อืม
เรื่องหลัง
อืม มาแบบร้ายเลยว่าเถอะไป
มาแบบไฮเลย
อา
มันมันมันฝันเกี่ยวกับเพิ่นหันมันเป็นขั้นไดลงไปนะ
อืม
เป็นขั้นไดแก้วแต่มันมันฮักเป็นน้ำนะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นขั้นไดแก้วแล้วแล้วลงไปหาเพิ่นอยู่ใต้น้ำเพิ่นมันเป็นอ่างอ่างแก้วเป็นอ้อมมันมน
อืม
แล้วกุดจานแห่เพิ่นแล้วไปตั้งกวม
อืม
กวมบินดอกเขาบ่กวมหลาย
อาเออ
มันบินไปกวมอยู่เพียงหัวเพิ่น
อืม
ไปแล้วหายอยู่เทิงกึ่งเรื่องหลังเฮ็ดอาอีอาอีดอยู่
แล้วบัดนี้ความขออนุญาตบาดคำค่ะ ความจริงแล้วนี่พระอาจารย์เนี่ยได้ปลุกกุดขวมบ่
แม่น
โอ้แม่นโอ้
แล้วมันก็พังอะเด็
โอ้
เจือนเลย
อืม
เออพังก็
โอ้ตัวนาคร่มมันวะ
แม่น
อืม
ตัวปีนดอกนะนาค
แม่น
โอ้แส
มันวะ
แม่น
แสดงว่าฝันเป็นจริงเลยตัวนี้แม่นบ่ค่ะพ่อ
ก็ก็ก็แม่นอยู่มันก็แม่นอยู่เพราะว่า
เออ อืม
เพราะว่าแล้วเพิ่นจังมาอยู่วัดหั่นบ่
อืม แล้วบัดนี้เวียงวังของเพิ่นตามที่พ่อลงไปบันไดแก้วลงไปหั้นเป็นคือบ้านเราบ่หรือว่าเห็นองค์อื่นบ่หรือว่าเห็นตนเดียวหรือว่าเห็น
เห็นเห็นมีตั้งแต่สองสองสองโตมันเป็นสองโตมันเป็นตัวนาคเลยนะ
อ๋อบ่แม่นเป็นเครื่องคนเครื่องนาคบ่แม่น
อืม
บ่เป็นตัวนาคเลยนะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยรู้จักอยู่บอกมัน
อืม อืม
นาคขาวกับนาคอันสีทอง
ค่ะ อืม
นาค
อืม
แล้วบัดนั้นก็เพิ่นมาเฮ็ดสิมเพิ่นก็เอาขึ้นไว้สิมหั่นเลยในสิมหั่นเลยเฮ็ดรูปปั้นไว้สิมหั่นเลยอยู่วัดลุ่มหั่นได้แม่นบ่ล่ะนาคอัน
อืม น่ะ โอ้เฮ็ด โอ้งามๆหั่น
เออ
โอ้วัดใหญ่ๆงามๆ
แม่นแม่นแม่นอยู่วัดลุ่มเพิ่นมาอยู่หั่น
อ๋อๆนาคงามๆอ๋อ
แล้วว่าถ้าฟังเบิ่งอันเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันเฮ็ดขัวนี่นะ
ๆอา
เพิ่นเฮ็ดรูปนาคมันก็
ๆค่ะ
ถ้าเพิ่นเฮ็ดคู่เพิ่นเฮ็ดขึ้นอีกตัวนึงเป็นสามตัวแล้วมันเข้าความฝันเป๊ะเลย
โอ้
อืม
เพิ่นมาเข้าความฝันเด้
อืม
มันขึ้นมาแต่ผู้ใดขึ้นมาแต่ของผู้ใด
ขึ้นมาแต่ของขึ้นมาแต่น้ำโขง
แม่น
อืม
ขึ้นมาแล้วมันเป็นนาคคู่นึงขึ้นมา
ค่ะ
ตัวสีหยังหมดนี่สองตัวฮะ
ฮะ
ตัวสีหยังเหรอหนาคู่หนึ่งฮะ
สีเขียวเด้
อืม
แล้วก็สีขาว
อืม
สีเขียวกับสีขาว
สีเขียวกับสีขาวที่พ่อลงไปเห็นหั่นเนาะ
แม่น
อืมบัดนี้องค์
บ่ว่ามันขึ้นมาสีเขียวโตขึ้นมาโตจานแอนมันมีสีขาวกับสีทอง
โอ้สีขาวกับสีทองแต่โตสิขึ้นมาหลังนี่โตสีเขียว
สีเขียวกับสีขาว
สีเขียวกับสีขาว
เพิ่นที่อันเพิ่นอันเนี่ยขึ้นมาอัน
อืม
คำเพิ่นเฮ็ดสีทาสีเป็นสีเขียวกับสีขาวแล้วถือว่าตรงความฝัน
เออฝัน
เฮ็ดสีเพิ่นรูปปั้นไว้หั่นนะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดข้ามขัวเฮ็ดพนักข้ามขัวหั่นนะ
อ๋อ ค่ะเฮ็ดนาคข้ามขัวเนาะ
เออแม่นแม่นเพิ่นไปเฮ็ดพนักเลยเด้
อืมถ้าแม่นออกตัวนี้มาก็เป๊ะเลยแหละแม่นเนาะถ้าถ้าโอ้ถ้าเพิ่นนั่นเฮ็ดสีนี้ขึ้นมาก็เป๊ะเลยแม่นบ่ค่ะ
เป๊ะเลย โอ้มันมันแปลกจังไดบุล่ะ
อืม
แต่หน่อไม้มันยังเกิดเป็นหัวนาคเลยเพิ่นมาเข้าความฝัน
อืม
ตื่นเช้ามาก็ลงไปเบิ่งก็เป็นหัวซกกโอ้คนทึกเล็กมาน้อยๆนะอาจารย์เนาะ
อื
โอ้
ม
ออกเป็นหน่อไม้มาเป็นหัวนาคเป็นหอยเป็น
ตีเป็นตัวใดบัดนี้มื้อนั้นคนค่อยถูกหลายปานนั้น
เอาเมื่อคืนนี้เว่าเรื่องแก้วนาค
เอ่อแม่นๆเลขออกแก้วเนาะ
เลขออก เลขออกนาค
อืม
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์เอาเลขล่างนี่หนึ่งศูนย์บ่ค่ะพระอาจารย์
ศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์
โอ้
แต่บ่อาจารย์แอเพิ่นมาอยู่นี่มันก็ยังเข้าไปเข้าหลังฝัน
อืม
ก็ยังบ่บอกเพิ่น
อืม
แถวนี้มันแหล่งของนาคเบิดแถว
โอ้
ว่ามันตะกี้ผู้เนียนเพิ่นมาแต่ฟังเพิ่นมาจำพรรษาเลย
เออเพิ่นเว้าปันฟังเป็นจั่งใดแหน่พ่อตอนที่เริ่มพระอาจารย์สิมาอยู่ใหม่ๆนี่
เพิ่นก็บ่ได้เว้าได้หยังนะมีแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นมามีแต่ว่าเพิ่นมาก็มาทวงมาทักซื่อๆนี่นะ
โอ้เพิ่นท้วงว่าจั่งใดคะทักว่าจั่งใดแหน่
มาทวงเขาว่ามาอยู่นี่แหละเพิ่นบอกให้มันมีแต่ว่าปฏิบัติให้ดีๆ
อืม
คันปฏิบัติดีๆแล้วมันจะมีบารมีเพิ่นว่านะ
ค่ะ
มันจะมีส่ำนั้นแหละ
อ๋อ
เพิ่นหักเป็นผ้าเหลืองมาเด้
ผ้าเหลืองแม่นบ่พ่อ
แม่นมาหายเลย
อืม
เด้บ่เพิ่นอยู่ก็กุดโพนนี่บอกว่าจะสกุดเด้อโพนนี่
ใช้นี่วะ
โอ้
แม่นแหละ
อืม
นี่นี่นี่วะ
อืม
แม่นแหละกุฏิเพิ่นล่ะ
อืมไปส่องโอ้เพิ่นอยู่หั้นติสุไปส่องมีนาคอ๋อๆอืม
เพิ่นก็
อ๋อ เพิ่นอยู่ตรงนี้ติค่ะพ่อ
ใช่ใช่
ที่อยู่ตัวใดสาเพิ่นเข้าความฝันเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นกุดเพิ่นอยู่หั่น
เออ
พาเพิ่น
เพิ่น
อืม
พามาเพิ่นก็มากุดเพิ่นเพิ่นเป็นหลัง
เออเพิ่นอาจ
อยู่น่ะแปดองค์พุ่น
เป็นมา
เพิ่นอาจสิเหลื่อม
โอ
ผ้าเหลือง้แปดองค์พุ่นเพิ่นว่าโปรดภูเขาคุ้ย
ตาเราไปเนาะเหลื่อมตาบ่เห็นเรือนเพิ่นเด้
ค่ะ
ข้าวบางวด
พ่อ
อืม
อืม
นี่แหละค่ะเนาะ
ตามที่พ่อเห็นปาฏิหาริย์นี่มีมีหลายอย่างบ่พ่อ
โอ้หลายอย่างหลายอย่าง
บ่เว้าลูกสู่ลูกสู่หลานฟังแหน่
มัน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  มันจะมันทับบ่เป็นเป็นเห็นเป็นตัวเป็นตนดอกมันได้มันเข้าความฝันเข้าลิมิตเฉยๆ
ค่ะ
ถ้าเห็นเป็นโจรมันก็มีแต่ว่าผีเท่านั้นละถ้ามันทางทางทางของเขาถือนะ
บ่ เคยเห็นบ่ค่ะผีนี่
หึ
เคยเห็นบ่ผี
มันมันก็บ่เคยเห็น
ป่าเด้ ป่าป่าเว้าสู่เพิ่น
ฮะ
อันประเภทมันมันมันฮักบ่เคยเห็นเป็นผีแต่มันฮักปรากฏตัวเป็นอันอื่นมา
ฟัง
โอ้
อ่า
เห็นเป็นหยังพ่อ
ป่าป่าใหญ่
ห้วยส่วนหลายมันก็จะเป็นป่าเป็นงูไปซะนะ
อืม อืมอืมเดี๋ยวบอกพ่อเอาเสียงหยุดหยุดหยุดก่อน
ก็เฮาไปการครับบ่ฮู้ว่ามันมันเป็นการป่านี่นะ
อ๋อ
การป่ามาเลี้ยงครอบครัวนี่ไปแล้วไปเห็นไปเห็นปลาฝาใหญ่บัดนี้
ค่ะ อืม
ไปเห็นปลาฝาใหญ่
อืม
ไปแล้วมันดำเบิดนะเวิงเวิงเขาเขตวันมันอยู่ค่ะ
ค่ะ
บัดแซงแซงโค้งเคิงอะไรที่มีของโคมเข้าไปนะเต็มเบิดเลยนะ
เอาขากล้องมันเอาไปคุณดูสิเปิด
ไปมันจะเรื่อง
อืม
ลงบัดนี้โอ้บักใหญ่
คุณเป้ท่าพี่นายเลค่ะเจ้าค่ะมา
อืม อืม
เออจะนั้น
เอาแมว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 
อืม
ไอ้ขี้หลังไปได้ปลาฝาตัวนั้นนะ
ปลาฟ้านะ
แม่น
อืม
ใหญ่ซ้ำผืนชาติโอ้
โอ้ปลาฟ้านี่สิเป็นตะภาพบ่อาจารย์
เป็นคือเต่านี่นะ
โอ้ตะตะภาพตะภาพน้ำถ้าเป็นภาษาไทยตะภาพน้ำใหญ่
ปลาเงินปลา
อืม
อืม
ทอง
อ๋อเนาะอืมแล้วบัดนี้คุณพ่อได้ไปเอาบ่ได้จับได้เอาหยังบ่
บ่กล้าเอาเลยแหละเอาบ่ได้
ใหญ่ใหญ่แห้ง
มันใหญ่เกิน
โอ
คือแต่ว่าตัวคนเอาขี้หลังมันได้เห็นเห็นให้เห็นเลย
้ อืม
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 เห็นให้เห็น
อืมอันนี้ก็ปาฏิหาริย์เนาะ
มันตัวเห็นเป็นตัวแท้ๆเลยอันนี้บ่บ่แม่นว่าฝันเด้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
ไปการป่าไปแล้วไปเห็น
อืม
ใส่ไปจานที่บ่บดเข้าที่
เอาเอาลูกแหลมเนี่ยยิงมันนะ
อืม
ยิงที่พื้นนำมาทำบ่เข้า
ลงไปวะ
โอ้
อืมแสดงว่าคุณพ่อเป็นคนเกิดอยู่บ้านนี้เลยบ่ค่ะเกิดอยู่นี่เลยบ่ค่ะ
บ่
อืม
คนทางเงื่อมคนได้ทางน้ำทางน้ำเงื่อมทางบ้านเกิด
อืม
มาสร้างครอบครัวอยู่พี่
โอ้มาสร้างครอบครัวอยู่นี่เนาะพ่อเนาะอืม
แล้วก็ตระกูลมาจากไทยคนนี้
โอ้ค่ะเป็นพี่เอ่อพี่น้องอยู่ฝั่งฝั่งไทยบ่ค่ะ
แม่น
อืม
น้องคนมารับจ้างอยู่เวียงจันทน์
อืม
แล้วก็มาข้างมันอย่างนี้แตกพันแตกหนึ่งเลย
อืมก็เลยมาสร้างครอบครัวอยู่พี่เลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม
อันนี้ไม่ออก
อืมค่ะโอ้
หมวกขาว
งอขาวนี่ไม่ออกเนาะค่ะ
อยู่น้ำโทษนี่อยู่ในทางขึ้นทางเก้านี่โอ้ยเว้าขออนุญาตเด้
ค่ะ
ความฝัน
อืม
เพิ่นเอาเครื่องให้ทางยังบ่ได้ไปซอกเบิ่งปานนี้จักสิเป็นหยัง
โอ้เพิ่
น้ำท่น
จื้อ
นว่า
ที่ว่าสร้างสร้างไปอาบนั่นบ่ค่ะ
จุดได้อยู่ ฮะ
น้ำท่นแม่นสร้างที่สร้างไปอาบน้ำ
บ่มันมันมันขึ้นเหนือสร้างเจ็ดสี่ขึ้นมาหน่อยนึง
เอ๊ะอยู่บ้านนั้นว่าคุณพาไป
โอ้
เออ
ค่ะ
หาพวกเพชรนี่
เพิ่นว่าสร้างอาบน้ำอยู่น้ำท่นน่ะแม่นบ่
อืม อาบน้ำแล้วมาสีสีอะนะหินสีอะหินสร้างสี
เออหินสร้างสีหินสร้างสี
ค่ะ
บ่แม่นอันนั้นแก้วสี
แก้วสี <laughs> แก้วสี
แก้วสีหิน
มัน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 จะเรือขึ้นมาแต่น้ำทนบ่ได้เป็นคู่เลยอะนะ
อ๋อ
ยกหัวขึ้นบักสูงๆแล้วเพิ่นพุ่งผู้ผู้อัน
อืม อืม
ผู้อันลูกแก้วลูกแก้วออกจากปากเพิ่นเนี่ย
อืม
มันจะย่อยซ้ำกับปั้นนี่เนี่ยแต่เป็นแสง
อ่ะอันนี้ในฝันบ่ค่ะในฝัน
สี แม่นแม่น
ในฝันอ๋อ
เป็นแสงขึ้นปกสูงๆแล้วอัน
อืม
เอาอันนี้พ่อให้ลูกเด้อว่าซั่นมันขึ้นมาคู่หนึงห้อง
อืม อืม
เฮ็ดกาดกีดกาดกีดขึ้นมาเรือขึ้นมาสุด ห่างยังอยู่น้ำทนอยู่โตเขาขึ้นมาหัวภูแล้วเด้
โอ้ค่ะ
โตเพิ่นหั่นนะ
อืม มาเป็นคู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นขึ้นมาเป็นคู่เลย
อืมลูกแก้วเพิ่นสิออกลักษณะสีใดคะลูกแก้ว
ออกสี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 แดงกับบ่แดงแบบมันสีอัน สีเขียวอ่อนๆกับสีชมพูสีใบบัวอ่อนๆนั่นนะ
อืม
มันปลิวขึ้นไปแล้วมันคือเป็นคือจังแสงหิ่งห้อยมันแหละ ขึ้นไปพุ่นแล้วมัน มันจะมันจะบ่มีแสงมันแล้วจะเป็นตะกั่วได้มันมันซ้ำฝ่ามือล่ะ
อืม
ตกปอกลงอยู่มันมีขี้หินก้อนมันไงนะตกปอกลงพ่อไว้นี่ให้เด้อจ้ะ
อืม
แล้วก็ยังบ่ได้ไปเลาะเบิ่งปานนี้
โอ้คันไปเลาะคือพ่อคิดว่าสิเห็นบ่ค่ะ
มันเห็นตัวนี้มันก็บ่กล้าเอาหรอกตัวนี้เพราะว่า คันเห็นก็ที่เห็นแบบเป็นอันอื่นแล้วก็ที่บ่หือซาไปแล้วก็แล้ว
ตัวหนังสือไกลๆซูมเห็น
เป็นยังไงเป็นยังไงนอนหลับดีบ่
จะมาซื้อเลขนี่ก็คือ
เอ้า
สองโต
เห็นบ่ค่ะคันฝันจังซี่
ฝันจังซี่แล้วมาลองซื้อเบิ่งก็ถึกเลขสองโตจังว่า
อืมค่ะโอ้สุดยอด